อ๋อเหรอ วันนี้เนสซีอยู่อนุบาลไหนนะคะ อนุบาลสอง
อยู่อนุบาลสอง
อ๋อ โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลปราสาททอง
โอเค วันนี้จะมาทำอะไร
จะมาท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก
โอ้ อนุบาลสองท่องกอไก่ฮอนกฮูกแล้วเหรอ
ใช่
โอเค เริ่มมายัง
เริ่มแล้ว
อ่ะ มา เริ่ม
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ฌอโซ่ ชอกะเชอ ยอหญิง ดอชฎา ภอประตัก ฐอฐาน ฮอโท ทอผู้เฒ่า ณอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ฎอชฎา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ตอจุฬา ออ่าง ฮอฮูกตาโต
โอ้โห เก่งจังเลย ตบมือ ตบมือ โอ้โห ท่าไหน ไหนท่า มีท่าไหม
แล้วก็มี
มีอะไร
มี A ถึง Z ด้วย
A ถึง Z ด้วย เอา A ถึง Z ด้วย อ่ะ ต่อเลย A ถึง Z ต่อเลยมา โอ้โห มันจะได้กินข้าวไหมเนี่ย มา A ถึง Z มา